ผมจะบอกทุกคนเลยที่เข้ามาหาผมบอกว่าจะเลี้ยงเพราะใจรักหรือจะเลี้ยงเพื่อเงิน ผมจะถามแบบนี้ก่อน ถ้าส่วนมากเห็นว่าเขาได้กำไรเยอะจะซื้อมาเลี้ยงเดือนหนึ่ง2 เดือนแล้วก็เก็งกำไรอย่างนี้ถ้ามาหาผมผมบอกเลย หยุดเถอะ
ตัวนี้ถือว่าเป็นน้องหยกขาวอีกหนึ่งตัวซึ่งเป็นแม่วันใหม่เหมือนกันกับน้องหยกขาว
ครับ ใช่ใช่ครับ
อันนี้ระหว่างน้องวันเจริญกับน้องหยกขาวนี่คือเขามีความแตกต่างกันยังไงอะคะน้าไหม
ความแตกต่างก็คืออันดับแรกก็คือหยกขาวเป็นควายเผือก
ค่ะ
ส่วนวันเจริญเป็นควายดำ
ค่ะ
แต่ถามว่าตัวไหนดีกว่ากันผมเลี้ยงมาตั้งแต่เกิดเหมือนกันผมว่าวันเจริญจะดีกว่าหยกขาวแข้งขาจะดีกว่านะครับส่วนสูงลำตัวอะไร
ค่ะ
หน้าเขาจะดีกว่าหยกขาวทุกส่วนครับตัวนี้
อือฮึค่ะแต่ทั้งที่แม่เดียวกันแต่เพียงแต่พ่อคนละสายพันธุ์
ใช่ พ่อคนละสายพันธุ์ครับ
อืม
ตัวนี้เหมือนพ่อเลยครับจะเหมือนกับก้าวเจริญเลยครับควายตัวนี้
ค่ะ
ซึ่งจะมีลำตัวที่สวยงามแล้วก็ยาวนะครับ
ค่ะ น้องนี่กี่ปีแล้วคะ
ตัวนี้ 13 เดือนกับ10 วันครับเกิด27 ตุลา
แข้งขาของเขาใหญ่ไปทางพ่อเลยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็อย่างที่น้าไหมบอกคือ แม่พันธุ์ต้องไป
แม่ใช่ครับแม่พันธุ์ที่ให้ลูกดีต้องไปกับพ่อ
กับพ่อ
ใช่ครับ
อย่างนี้เขาก็ได้มาน้องวันเจริญนี่คือไปทางก้าวเจริญ
ครับ ใช่ครับ
จุดเด่นของน้องวันเจริญนี่คือนอกจากแข้งขาใหญ่โตยาวแล้วอย่างเงี้ยค่ะน้าไหม
ลำตัวยาวนะครับส่วนสูงมีหน้าเขาเปิดนะครับท้ายดีนะครับท้ายตัวนี้จะดีกว่าท้ายหยกขาวอีกนะครับ
ค่ะ
ท้ายของมันเจริญจะกว้างลองไปดูด้านท้ายได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ด้านท้ายจะกว้างมากครับควายตัวนี้
อันนี้นะคะแค่1 ปี 1 เดือน 10 วันเองแต่ความสูงของเขาสูงกว่าพี่เต๋อแล้วนะ
ครับ สูง 146แล้วครับ
โอ้สูงกว่าพี่เต๋อจริงๆด้วยนี่เมื่อกี้เห็นยืนเทียบคู่กันนี่คือเขาสูงกว่าแม่ของเขาอีกนะคะเนี่ย
ครับ ครับใช่ครับ
แม่เขานี่สูงประมาณเท่าไหร่อะ
แม่เขาตอนนี้142ครับ
142
ครับ
แต่ส่งลูกมาเป็นลูกที่ใหญ่โตมาก
ตัวนี้น่าจะถึง170แน่นอนครับ
ตัวเนี้ยเหรอคะ
ตัววันเจริญใช่ครับ
โอ้อีกไม่กี่ปีเองเนาะ
ครับ
โอ้อันนี้
ปีหน้าก็น่าจะ50กว่าแล้ว
โอ้ตัวนี้มีความสูงไกลไปถึง170เท่ากับ พ่อพันธุ์ที่ดีอีกหน
ใช่ใช่ครับ
ึ่งตัวได้เลยนะคะเนี่ยโห
ครับ วันเจริญน่าจะเป็นควายพ่อพันธุ์ที่ดีอีกตัวหนึ่งนะครับ
170 ค่ะ
สำหรับสายตาผมนะ
ค่ะโหแต่170นี่เผลอๆ 170กว่าด้วยอะไรอย่างนี้เพราะว่าตอนนี้เขาแค่1
ครับ ครับ
ปีกว่าๆเขายังสูงยาวขนาดนี้ลำตัวเขาสวยมากเลยนะคะหลังตรง
ครับ ครับ
บั้นท้ายอย่างที่น้าไหมบอกบั้นท้าย
ครับ
ตรงมาดูช่วงโคนหางได้เลยอย่างที่น้าไหมบอกเขาบอกว่าน้าไหมบอกการันตีว่าตัวนี้ดีเราก็ดีตามน้าไหมนะคะนี่
ครับ
ดูบั้นท้ายของเขาดูโคนหางของเขาแต่เขานิ่งมากเลยนะคะน้าไหมมีเทคนิคในการดูแลเขายังไงบ้างคะถึงสามารถ
ครับ
control ให้ควายแต่ละตัวแบบมีความนิ่งความ ไม่ดื้อไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันดับแรกก็คือที่ผมว่านะครับอยู่ที่นี่เลี้ยงควายไม่เคยตีควายนะครับ
ค่ะ
ผมจะบอกทุกคนเลยห้ามตีควาย ควายเขาก็ชอบเหมือนกันกับคนพูดดีๆกับเขานะครับเขาจะเชื่องมากแล้วก็ความคุ้นเคยตื่นขึ้นมาหรือว่าตอนเย็นเรามาอยู่กับเขาเล่นกับเขาไป
อืม ค่ะ
ควายเขาก็ชอบแบบนั้นนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่เขาไม่ชอบแต่ถ้าไปตีเขานี่อะไรก็ตีอะไรก็ตีเราเข้าคอกมาเขาจะกลัวเราเลยทีนี้เขาก็จะไม่เชื่องไม่นิ่งเพราะว่าเขากลัวเรา
อืม แสดงว่าคอกนี้ไม่มีการไม่มีไม้เรียวไม่มีการตี
ไม่มีครับไม่มีเลยครับตีควายเอาอะไรตีก็ไม่ให้ตีครับ จะต้องพูดกับเขาดีๆดูดีครับเวลาขึ้นจากสระมาเห็นไหมเมื่อเช้านี้
อืม อืม เอาแต่ ค่ะ
ขึ้นมาเขาจะข้อตัวเองทั้งนั้นไม่มีการไปวิ่งเข้าคอกตัวอื่น
อืม
ครับ
เหมือน
จะเป็นแบบนั้น
คือเขาก็อยู่กันง่ายๆเลี้ยงง่ายๆคือมีความจำที่ดีมากเลยเขาวิ่งเข้าข้อกของเขาตามข้อกของใครของมัน
ครับ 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 ตอนบ่ายเราก็เปิดคอกปุ๊บมันก็ลงไปลงสระ
อืม
นอนเย็นแล้วมันก็ขึ้นมาเข้าคอกใครคอกมันเหมือนเดิม
วัยรุ่นที่กำลังจบใหม่หรือว่าช่วงเนี้ยมีคนตกงานเยอะอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาถามว่าอยากเลี้ยงควายอย่างเงี้ยน้าไหมอยากจะให้แนวคิดของเขายังไงบ้างคะน้าไหมในฐานะที่น้าไหมเคยผ่านประสบการณ์มาโชกโชนอย่างเงี้ย
สำหรับผมนะครับแนวคิดของคนรุ่นใหม่ที่อยากจะเลี้ยงควาย
ค่ะ
ทุกคนเป็นนักพัฒนา
ค่ะ
นะครับก็กล่าวว่าจะมาพัฒนาควายให้สวยงามใหญ่โตก็ยังว่าผมเกิดจากรากหญ้าผมไม่มีทุน
ค่ะ
นะครับผมมากำปั้นสองกำมือของตัวเอง
ค่ะ
ผมไม่เน้นควายที่จะไปซื้อแพงสำหรับผมแต่เน้นควายที่ให้แม่ให้ลูกดี
ค่ะ ค่ะ
ควายแม่พันธุ์ที่ให้ลูกดีนะครับ
ค่ะ
ผมไม่เน้นราคาแพง ขอให้ดูลักษณะมันตรงตามที่เราดูแล้วว่าแม่นี้ น่าจะให้ลูกดีน่าจะน้ำนมดีครับอย่างนี้
อืม
ซื้อแล้วเรามาผสมตัวดีๆพ่อดังๆ
อืม
มันออกมาไม่ผิดหวังแน่นอนครับแต่ก็ไม่ได้บังคับว่าจะต้องซื้อควายแบบนี้นะครับเพราะพวกที่มีทุนเยอะผมก็อยากจะให้ซื้อตัวที่ดีเลยอย่างนี้ผมก็สนับสนุนนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าตัวที่ดีเลยหมายความว่าตัวที่สูงใหญ่ยาวแล้วก็ให้ลูกดีด้วยอย่างนี้
ค่ะ
ถ้าใครมีทุนเยอะก็สนับสนุนแบบนั้นแต่ชาวบ้านอย่างผมทุนมันน้อยเราก็ต้องค่อยๆพัฒนาไปนะครับ
อืม
เอาตัวที่เรากล่าวว่าตัวนี้แหละให้ลูกดีสามารถที่จะถ่ายทอดพันธุกรรมไปทางพ่อได้อย่างนี้เราแบบนั้นมาเราจะประสบความสำเร็จครับ
อืม
ไม่ใช่ว่าซื้อตามกระแสนะครับ
ค่ะ
เห็นเขาเลี้ยงผมจะบอกทุกคนเลยที่เข้ามาผมบอกว่าจะเลี้ยงเพราะใจรักหรือจะเลี้ยงเพื่อเงิน ผมจะถามแบบนี้ก่อน
อืม
ถ้าส่วนมากเห็นว่าเขาได้กำไรเยอะจะซื้อมาเลี้ยงเดือนหนึ่ง2 เดือนแล้วก็เก็งกำไรอย่างนี้ถ้ามาหาผมบอกเลย หยุดเถอะไม่ต้องเลี้ยง มันขาดทุนตั้งแต่ความคิดแล้วครับ
อืม
สำหรับผมถ้ามาหาผมผมจะบอกว่า ใครที่มีจิตใจที่จะเลี้ยงจริงรักจริงพัฒนาจริงคนนั้นประสบผลสำเร็จแน่นอน
อืม
เพราะว่าถ้าไม่ได้ราคาเราก็ไม่ขายไง
อืม
เพราะว่าเราเลี้ยงด้วยความเรารัก
อืม
เราไม่อยากให้เขาจากไปไหนใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ทีนี้เขามาเสนอราคาเราก็ไม่ยอมขายถ้าเราตั้งเป้าไว้ถ้าสมมติว่าตัวนี้จะขายกิโลนึงอย่างนี้ไม่ได้เราก็ไม่ขายเราก็เลี้ยงไปเอาไปเอามามันก็ได้ของมันเองอยู่ที่เราใส่ใจเขาเพราะว่าเราชอบเขาเรารักเขาเราต้องเลี้ยงดูเขาอย่างดี
ขั้นพื้นฐานของคนที่จะเริ่มเลี้ยงควายเนี่ยคือจะต้องเป็นยังไงคะขั้นตอนในขั้นพื้นฐานเลยอะค่ะสำหรับคนที่จะริเริ่มเลี้ยงควายเลยอะค่ะน้าไหม
คนที่คิดจะเริ่มเลี้ยงควายตอนแรกคือต้องมีแปลงหญ้า
เพราะ
หญ้าคือต้นทุนเราจะได้ไม่สูงเราเลี้ยงควาย
อืมค่ะ
เรามีหญ้าสด
อืม
เป็นอาหารหลักของควายอาหารก็ไม่ใช่อาหารอะไรก็แค่ฝุ่นข้าวโพดก็อาหารเม็ด เล็กน้อยตัวละกิโลประมาณนี้ครับต่อวัน
อืม ก็คือเสริม
เสริมครับ
แต่ต้องมีสถานที่มีอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะน้าไหมต้องมีบ่อน้ำให้เขาต้องมี
ครับต้องมีบ่อน้ำให้เขาอาบมีแปลงหญ้ามีที่ให้เขาเดินนิดๆหน่อยๆก็พอ
แปลงหญ้าต้องมี อืมอย่างควายของน้าไหมอย่างเงี้ยคือปล่อยตั้งแต่เช้าไปหากินตามแปลงหญ้าอย่างนี้เหรอคะน้าไหม
ครับ ปล่อยเดินไปเขาก็แทะเล็มตามประสาของเขาครับ
ค่ะ
ก็อิ่มมั่งไม่อิ่มมั่งกลับมาก็เข้ามาก็มากินอาหารกินอาหารแล้วก็มีหญ้าตอนเย็นก็มีหญ้าให้ด้วยอย่างนี้
มีอาหารเสริม ยังมีฟางให้ อืมก็คือ
เสริมหญ้า
ระหว่างควายเผือกกับควายดำอย่างเงี้ยมีวิธีการดูแลยังไงบ้างคะ
เหมือนกันหมดครับ
คือในการอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกันหมดครับ
อ๋อก็คือดูแลเหมือนกัน
ใช่ครับ
ให้อาหารอะไรเหมือนกันหมด
ไม่ให้เหมือนกันหมดครับ
เออแต่ความอดทนแตกต่างกันนะคะ
ก็ ประมาณกันครับไม่เกินกันเท่าไหร่แต่ควายดำจะมีความอดทนกว่าควายเผือกนิดนึง
อืม ค่ะ
ประมาณนี้ครับ
ทนร้อนทนอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ทนร้อนก็พอๆกันครับ
พี่เต๋อบอกจับไข่ได้ตัวนี้พี่เต๋อตัวนี้พี่เต๋อเอ้ามาตอนนี้ชอบจับไข่เขาเขานิ่งไหม ถามน้าใหม่ดิว่าราคาตัวนี้น้าใหม่เปิดไหม
<laughs> ตัวนี้ยังไม่ได้เปิดราคาครับ
<laughs> โห
กะว่าจะเอาไว้ทำรีดน้ำเชื้อเพราะว่ายังไงเราก็สร้างศูนย์รีดน้ำเชื้ออยู่แล้ว
โหอย่างนี้เท่ากับว่า วันเจริญอย่างเงี้ยค่ะอีกไม่กี่ปีก็จะเป็นพ่อพันธุ์ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์หลักของฟาร์มได้อีกหนึ่งตัว
ครับ ครับ
อย่างนี้ก็เท่ากับว่าที่ฟาร์มของน้าใหม่นี่ก็คือจะมีทั้งวันเจริญซึ่งเป็นสายก้าวเจริญแล้วก็ไข่มุกขาว
ครับ ครับ
แล้วก็มีรู้สึกว่าจะมีอีก
มีโยขาวจวนเนี่ยอีกตัวหนึ่ง
มีหยกขาวโจรนี่โอ้เท่ากับหลายสายพันธุ์แล้วนะคะเนี่ย
ครับ
อีกหน่อยฟาร์มของน้าใหม่ก็จะมีหลากหลายพ่อพันธุ์เพิ่มมากขึ้น
ใช่ครับ คือมีพ่อพันธุ์3ตัว4ตัวประมาณนี้เพราะว่าคือเราเน้นเจาะไข่ไงครับ
ค่ะ
เราจะต้องเอาพ่อพันธุ์พวกนี้ไปผสมทุกตัวทุกตัวเราอยากได้ตัวไหนเราก็ทำไว้ทำไว้แบบนี้ครับ
อืม อืม
อนาคตข้างหน้า
แล้วอย่างเงี้ยแม่วันใหม่อย่างเงี้ย เขาเดือนหน้าหรือว่าอีกไม่กี่เดือนเขาก็จะคลอดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ถ้าได้ตัวผู้นี่นะเป็นฟาร์มแรกที่อยากได้ตัวผู้นะคะคือฟาร์มของน้าไหมถ้าเป็นตัวผู้น้าไหมบอกดีมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะดูพัฒนาการของเพศผู้พ่อพันธุ์อีกอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับ <laughs> ครับ ที่จริงก็อยากได้ตัวเมียนะครับแต่ว่าสำหรับแม่วันใหม่ผมอยากได้ตัวผู้ตลอด
อ๋อ แปลกมากเลยอ่ะ
เพราะว่าเขาให้ลูกเกินตัวจริงๆ
แต่ลูกเขาสวยหมดทุกตัวเลยแล้วเป็นเพศผู้หมดทุกตัวเลยปะ
ครับ ใช่ครับ
ตั้งแต่เริ่มแรกมาเลย
ตั้งแต่ตัวแรกจนถึงตัวที่5นี่
ตัวที่หก
ตัวนี้ตัวที่5ยังไม่ได้ตัวเมียครับ
รุ่นตัวที่หก
ลุ้นตัวที่6เพราะว่าหยกขาวเสียไปอยากได้หยกขาวคืนมา
ก็เป็นแก้ว
เพราะว่าเราใส่แก้วฟ้าไว้ครับ
ฟ้าไปด้วยอะไรพี่เต๋อทำอะไรเขาลูก
<laughs>
อย่างวันจะ
สูงกว่าพี่เต๋อแล้วเห็นไหม
ใช่พี่เต๋อสูง143น้องวันเจริญสูง 146เนาะ
<laughs> ครับ
146เขานิ่งมากเลยทั้งที่ ไม่เคยตีไม่เคยเลยเพียงแต่ใช้คำพูดภาษาดอกไม้คุยกับเขาอะไรอย่างนี้เขาไม่ชอบก็คือความนุ่มนวลละมุนละไม
ครับ ใช่ครับ ที่นี่ไม่ให้ตีควายครับ ไม่ว่าคนงานคนไหนเข้ามาอยู่ที่นี่ผมจะบอกไว้เลยห้ามตีควายผมเด็ดขาด
ค่ะ ค่ะ
ถึงแม้เขาจะดื้อเขาจะอะไรก็ห้ามตี ต้องพูดกับเขาดีๆก็มีร้องบ้างพอมันไปไกลๆเราก็ร้องให้เขากลับมาตะโกนใส่เขาเขาก็กลับมาอย่างนี้
อืม อ๋อแต่จะไม่มีการตีเด็ดขาดอะไรอย่างนี้
ครับ
นั้นอย่างเงี้ยหนูอยากให้น้าไหมฝากทริคดีๆสำหรับคนที่อย่างน้องเต๋ออย่างเงี้ยเป็นผู้อยากจะเริ่มเลี้ยงควายอย่างเงี้ยค่ะอยากจะ ฝากทริคข้อคิดดีๆยังไงบ้างคะน้าไหม
สนับสนุนทุกท่านนะครับที่จะเข้ามาเลี้ยงควาย
ค่ะ
ผมยินดีนะครับถ้า มีปัญหาเรื่องอะไรไม่เข้าใจอะไรโทรถามผมได้ผมจะบอกเท่าที่ผมบอกได้
อืม
ครับแต่ที่ผมไม่รู้ผมก็ต้องถามเพื่อนหรือว่าถามนายสัตวแพทย์ให้
อืม
ว่ามันเป็นอะไรยังไงส่วนมากคนที่เขาเข้ามาเลี้ยงแล้วเขาไม่เคย จะโทรหาผมบ่อยๆมากแล้วทีนี้ผมก็ให้เขาถ่ายวิดีโอให้ดูว่าเวลาควายเจ็บป่วยอะไรอย่างตรงนี้
ค่ะ
หรือคนเข้ามาเลี้ยงใหม่เขาไม่รู้จักนะถ้าควายไม่สบายเนี่ยเขาจะไม่รู้
อย่างนี้ก็เท่ากับว่าต้องศึกษาข้อมูลต้องศึกษาปรึกษาผู้รู้หลายๆท่านเหมือนกันนะคะในการที่จะมาริเริ่มเลี้ยงควายตรงนี้หนูมองว่า
ครับครับ ใช่ครับ
อย่างน้องเต๋ออย่างที่ควายเป็นอะไรอย่างเงี้ยบางทีเรายังไม่รู้ว่าเขาป่วยเป็นอะไร
แต่มันก็ส่วนน้อยหรอกครับควายที่มันจะมีอะไรที่ให้เราได้เสียใจมีส่วนน้อยมาก
ค่ะ อือฮึ
นะครับส่วนมากควายมันก็เป็นสัตว์ที่ต้านทานโรค สัตว์ที่แข็งแรงอยู่แล้ว
ทนแดดทนฝน
ครับเลี้ยงเถอะครับใครสนใจ อาชีพเลี้ยงควายผมไม่คิดว่าผมจะมีวันนี้ได้เพราะควาย
น้าใหม่เลี้ยงควายมากี่ปีแล้วนะคะ
เลี้ยงควายมา ก็เท่ากับน้องเต๋อไง เลี้ยงควายมาก็จะประมาณ40 ปีน่าจะได้เพราะตอนนี้ผม51ผมเลี้ยงควายตั้งแต่สมัยอยู่ประถม
โอ้โห
เลี้ยงกับพ่อมาครับ
ตอนนั้นเป็นควายไล่ทุ่งควายเนื้อธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยช่วงที่น้าใหม่กลับมา
ควายไล่ทุ่งครับ ใช่ครับ
อยากจะเลี้ยงควายใหญ่ควายโตก็คือตอนที่เห็นเขาประกวดตรงสนาม
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็มาปรับปรุงพัฒนาสายพันธุ์กับควายของเราอย่างเงี้ย
ครับ ตั้งแต่ งานคอนเจนครั้งที่2นะครับกลับมาก็มาเกิดความคิด สมัยนั้นก็เลี้ยงไล่ทุ่งอยู่นะ
อืม
ไล่ทุ่งอยู่ตลอดเพิ่งจะมาปรับเปลี่ยนเลี้ยงแบบปานีตก็เพราะ หลาน น้องเหี่ยว
อืม
ลูกทุ่งฟาร์มนี่
ค่ะ
แกไปเรียนมาแกบอกว่าแกจะเลี้ยงควายแบบปานีตก็คือขังคอกยืนลง
อือฮึ
มาดูแกทำมันก็ดีก็เลยต้องทำด้วยกันอันไหนมันดีเราก็บอกกันไป
อืม
พอมาเลี้ยงแบบยืนลงมันสบายไง
ค่ะ
ไม่ได้ตื่นขึ้นมาไม่ได้ห่อข้าวเดินตามควาย ทีนี้เรานั่งรอควายอย่างเดียวสบาย
อืม
เข้าคอกก็นอนคนก็นอนควายก็นอน
อื
นี่มันเป็นแบบ
ม เปลี่ยนไป
แล้วเปลี่ยนไปมากครับ
ค่ะ
เปลี่ยนไปเยอะมากแล้วควายก็ได้พักผ่อนเราก็ได้พักผ่อนแต่สำคัญที่สุดเราต้องมีแปลงหญ้า
จากควายตัวเล็กๆอย่างเงี้ยน้ำใหม่ไปได้ไปหาสายพันธุ์พ่อพันธุ์อะไรเงี้ยมาผสมอะไรของเรายังไง
การดูแม่พันธุ์กับพ่อพันธุ์ผมจะดูตรงที่ว่าแม่นี้มีจุดด้อยตรงนี้
ค่ะ
เราจะไปหาพ่อพันธุ์ตัวไหนที่มีจุดเด่นตรงที่มีจุดด้อยของตัวเมีย
ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยหนูมองว่าการจะหาพ่อพันธุ์ที่ดีที่เด่นที่ใหญ่เนี่ยคือค่อนข้างยากเหมือนกันนะคะสมัย
ยากครับยากแต่ผมจะดูประกอบกันตัวนี้สมมติว่าจุดด้อยของเขาก็คือหน้าเขาอะไรทำนองนี้มันไม่ดีแต่ลำตัวเขาดีอะไรพวกนี้เราไปหาพ่อพันธุ์ที่มีหน้าเขาดีๆลำตัวพอประมาณแต่เอาตรงนี้ที่ดีไว้ก่อน
ค่ะ อืม ช่วงนั้นหายากพอสมควรไหม
หายากมากครับ
โอ้โหแล้วยังไง
หายากมาก แต่ทุกวันนี้มีเยอะเพราะว่าควายตัวดีๆเต็มประเทศไทยแล้ว
แต่ในการที่เราจะเลือกสายพันธุ์พ่อพันธุ์ดีๆมาใส่กับควายของเราเนี้ยแต่จะต้องมองดูแม่พันธุ์ของเราด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับแม่พันธุ์ของเรานี่เป็นหลักเลยครับ
ค่ะ
คือแม่พันธุ์ของเราอย่างแม่วันใหม่มันเตี้ยแม่ที่เตี้ย
ค่ะ
แล้วก็
อืม
มีหลายๆส่วนขาเล็กดูดิครับขาแม่เขาเล็กๆนิดเดียวขาไม่ได้ใหญ่นะครับ
ค่ะ
แต่เราไป
แต่ลูก
หาพ่อพันธุ์ที่มีหนึ่งขาใหญ่ สองลำตัวดีส่วนสูงมี
ค่ะ
อย่างนี้มันก็ต้องมาเพิ่มได้ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ตามจินตนาการของเรานะ
อืม
สุดท้ายมันก็ออกมาจริงครับ
โอ้โหจริงอย่างที่น้ำหมายบอกจริงนะคะคือต้องแม่พันธุ์ที่ดีต้องให้ลูกไปทางพ่อ
ครับ ใช่ครับ
ดูอย่างน้องวันเจริญนี่นะคะดูแข้งขาของเขาดูหน้าอกของเขาดูลำตัวของเขาไปทางพ่อหน้าตาของเขากระบาลเขาของเขาไปทางพ่อเยอะมากแทบไม่ติดทางแม่เลยอะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
แม้แต่กระบาลเขานะคะหน้าตาแข้งขาไม่เคยมาทางแม่เลยอย่างนี้เท่ากับว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องหาแม่พันธุ์สูงใหญ่อย่างนี้ก็ได้
ครับ
แต่ถ้าคนมีทรัพย์ทุนทรัพย์ก็
ก็สนับสนุนครับ
จัดสนับสนุนจัดไปตัวใหญ่ได้แต่ถ้าคนทุนทรัพย์ไม่เพียงพอไม่หนาพอเงี้ยก็เริ่มจากที่น้ำใหม่แนะนำไปนะคะคือเริ่มจากเน้นการจ่ายลูกที่ดีกว่าอะไรเงี้ยมีความอดทนรอหน่อยนะคะ
ใช่ ใช่ ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
ไม่อยากให้ก้าวกระโดดอะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะคือค่อยๆตามไปตาม
ครับ
step แต่ละขั้น
แต่ถ้าคนไหนทุนเยอะก็ก้าวได้ครับไปเร็วกว่า
ค่ะใช่ใช่อันนี้ถ้าทุน
แต่ถ้าทุนน้อยเราก้าวแบบนี้เราจะมั่นใจกว่าครับ
คือ
เสี่ยงไม่มีการเสี่ยงกับการขาดทุนครับ
อืม
ถ้าเราก้าวไปแบบนี้พวกนี้มันเป็นสิ่งมีชีวิตอย่างผม
ค่ะ
ก็เคยเสียใจมาแล้วกับโยขาว
เพราะว่าทั้งน้ำใหม่นี่คือทั้ง ผ่านความสำเร็จ
ครับ
ผ่านความเสียใจ
ครับ
คือมาครบทุกวงจรแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำที่
ครับ
น้าไหมแนะนำไปนี่คือเป็นข้อเท็จจริงที่ถูกต้องนะคะคือเพราะว่าน้าไหมผ่านมาทุกอย่างทั้งความสำเร็จทั้ง
ครับ ใช่ครับ ครับ
ความเสียใจล้มเหลวกับน้องหยก
ครับความสูญเสียกับหยกขาวไปครับ
ใช่หยกน้องหยกขาวไปซึ่งเป็นพ่อพันธุ์ของประจำฟาร์มของเราด้วย
ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณแม่แล้วก็น้องเต๋อต้องขอขอบคุณน้าไหมมากค่ะขอบคุณค่ะและท่านใดนะคะอยากจะมาขอข้อมูลจากน้าไหมนี้ติดต่อได้ยังไงคะ
ครับ ติดต่อที่เบอร์โทรนะครับ 0619837324 นะครับหรือว่า Facebook นะครับชื่อพงศักดิ์แก้ววังชัยนะครับ
นี่นะคะคุณแม่ขึ้นอยู่ด้านล่างให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณแม่น้องเต๋อน้าไหมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ